สวัสดีครับ วิธีการต่อไดชาร์จนะครับ ก็จะมีไดชาร์จ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ตัวบนเป็นขา ไอ จี นะครับ ต่อเข้ากับขั้วบวกนะครับ จากแบตนะครับ อันนี้สายไฟ ขั้วบวกจากแบตนะครับ ก็จะมาเข้า ขา ไอ จี นะครับ ด้านบน ส่วนขา แอล ด้านล่างนะครับ เส้นนี้ เส้นนี้โยงไปต่อสายไฟเป็น display นะครับ ก็คือถ้า ไดชาร์จทำงานไฟหลอดไฟก็จะดับนะครับ เราก็จะรู้สถานะ ชุดนี้ก็จะเป็น ขั้วลบนะครับ จากแบตก็ลงโครง อ่า ส่วนตัวนี้ขานี้ ขานี้ก็จะเอาขั้วบวกนะครับ จากแบตก็คือผมโยงมาจากชุดนี้เลยเข้าจำด้วยกัน ไฟจากขั้วบวกนะครับ ก็จะเข้าขานี้แล้วก็ขา ไอ จี นะครับ แค่นี้แล้วก็ขา แอล ก็ไปต่อหลอดไฟ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งของหลอดไฟก็มาเข้า ขาขั้วบวกขั้วนี้ ประมาณนี้ครับ